อนล่างนะคะ อากาศเย็นลงการท่องเที่ยวก็คึกคักค่ะ
ค่ะไปติดตามได้จากคุณพิชยพลแพ้วพลส่งได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ จากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่องในขณะนี้ ส่งผลทำให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปสัมผัสบรรยากาศ และพักผ่อนตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างกันอย่างต่อเนื่องครับ เริ่มกันที่จังหวัดสุรินทร์ โดยบรรยากาศที่วัดเขาแหลมรัตนมุนี ตำบลแนงมุด อำเภอกาบเชิง ซึ่งเป็นวัดตั้งอยู่บนภูเขาสูง ติดแนวชายแดนไทยกัมพูชา มีนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างจังหวัด เดินเท้าลัดเลาะป่าธรรมชาติ ขึ้นไปบนยอดภูเขาในเส้นทางสูงชันกว่า สอง กิโลเมตร ขึ้นไปชมความงามของผารัตนมุนี และสัมผัสกับความสมบูรณ์ของทรัพยากรป่าไม้นานาพันธุ์ ตลอดจนสัมผัสกับอากาศที่เย็นสบายกันเป็นจำนวนมาก ส่วนที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ก็คึกคักไม่แพ้แหล่งท่องเที่ยวอื่นๆ เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวใช้ช่วงวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ ได้พาครอบครัวขึ้นมาเที่ยวชมทะเลหมอก โดยมีเจ้าที่อุทยานคอยอำนวยความสะดวก และมัคคุเทศก์น้อยจากโรงเรียนตรีประชาพัฒนาศึกษา คอยแนะนำแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ รวมทั้งจุดอันตราย ซึ่งก็ทำให้มีเงินสะพัดในพื้นที่วันละหลายล้านบาท ขณะเดียวกันจากสภาพอากาศที่เย็นลงนี้เอง ได้ส่งผลให้ตลาดจำหน่ายเสื้อกันหนาวและผ้าห่มมือสองของแม่ค้าชาวกัมพูชา ในตลาดการค้าชายแดนช่องจอม อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์เป็นไปอย่างคึกคัก อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบพบว่าแม่ค้าในตลาดช่องจอมไม่มีการขึ้นราคา แต่มีการสั่งสินค้าเพิ่มเติมกว่า สาม เท่าตัว เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการ และหลังจากสภาพอากาศเย็นและน้ำที่เริ่มลดปริมาณลง ได้ส่งผลกระทบให้กับเกษตรกรเลี้ยงปลาทับทิมในลำน้ำมูล บ้านท่าช้าง ตำบลท่าช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา ทำให้ปลาของเกษตรกรที่เลี้ยงไว้ไม่ยอมขึ้นมากินอาหาร ทำให้ตัวเล็กไม่ได้ขนาด บางส่วนก็ลอยขึ้นมาตาย ทั้งนี้อาจมีสาเหตุมาจากปลาทับทิมปรับสภาพไม่ทันครับ ทั้งหมดคือการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภูมิภาค จังหวัดนครราชสีมา ช่วงนี้กลับไปทางกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณพิชยพลค่ะช่วงนี้จะ